ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้ากันนะคะ พบกันกับคุณจินพาเที่ยวอีกนะคะ
บ้าบิ่นก็มี
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ
จาก
แล้วเราก็เดินเข้าไปในบริเวณงาน
มะพร้าวแก้วข้าวเหนียวแดงแม่สำเนียงนะคะ
ซึ่งในบริเวณงานมีของขายเยอะมากนะคะ
น้ำพริกกากหมูก็มีนะคะจากน้ำพริกกากหมูครูต่อยนะคะขนมชั้นนะคะจากขนมไทยบางบานนะคะขนมทองม้วนนะคะจากคุณสุวพร
ไม่ว่าจะเป็นของกินเป็นพวกเสื้อผ้าหรือว่าเป็นพวกขนม เยอะไปหมดค่ะสำหรับคนที่ชอบกินชอบเที่ยวมาเดินงานยอยศยิ่งฟ้าได้นะคะ
นะคะ
งานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ อย่าลืมมากันนะคะ แล้วมากันเยอะๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินชมไฟแล้วก็เดินดู
รี่นะคะข้าวหลามกะทิสดนะคะแล้วมีน้ำรังนกนะคะจากกลุ่ม
ของกินกันไปเรื่อยๆนะคะ
รังนกอาริยานะคะอะโวคาโดก็มีนะคะสำหรับ
ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นไฟกันอยู่สีเขียวๆนี่เป็นไฟบริเวณศาลหลักเมืองนะคะ ประดับไฟอย่างสวยงามมากค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเวลากลางคืนนะคะ ถ่ายรูปกับไฟค่ะ สวยๆต้องงานยอยศยิ่งฟ้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดิน ไปดูข้างในต่อในงานอีกนะคะ เดี๋ยวตามเรามาเลยค่ะ บริเวณนี้ก่อนถึงถนนกินเส้นนะคะ ก็จะเป็น ไฟสีม่วงที่ประดับสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีไฟ ทั่วกันไปหมด ค่ะ และตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณถนนกินเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันข้างในเลยนะคะ
สามตู้แล้วพี่น้องนะครับมาเป็นหมู่คณะนั่งกันเลยสบายๆบรรยากาศชิลๆนั่งกันแบบริมโบราณสถาน
ตามเรามาเลยค่ะ ตรงบริเวณต้น ตรงถนนกินเส้นนี้นะคะ
นะครับสถานที่นะครับนานๆจะได้เปิดตรงนี้ให้รับประทานกันสักครั้งรับประทานก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวกัน
ก็จะมีแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะส่วนมาก จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของทุกอำเภอทุก ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ขนมจีนมีครับลงด้านนี้ครับขนมจีนมีน้ำยาป่าน้ำยากะทิอร่อยอร่อยลงด้านนี้เลยนะครับ
ใครชอบกินเส้นกินก๋วยเตี๋ยวร้อน
นำลงไปสองท่านรับด้วยนะครับนะสองท่านครับ
ๆมางานยอยศยิ่งฟ้าเลยนะคะ
มานั่งสบายๆบรรยากาศชิลๆนั่งกันอย่าง
มีแต่ของอร่อยอร่อยค่ะ
รับประทานก๋วยเตี๋ยวแบบได้อารมณ์ได้อรรถรสมาตรงนี้ครับขนมจีนมีน้ำยาป่าน้ำยากะทิ อร่อยอร่อย ว่ากันอย่างนี้ครับ
ตามบริเวณทางเดินและจุดของบริเวณงานนะคะจะประดับด้วยไฟ
นะครับตอนนี้ว่างๆกันอยู่ครับตอนนี้เวลาผมว่ายังไม่ดึกเกินไป
แสงสีที่สวยงามนะคะ
นะครับที่เราจะอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขกับบนขนมจีนเส้นแห่งนี้
เดี๋ยวเราพาเดินชมไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินตามคุณจินไปเลยค่ะ
นะครับขากลับอย่าลืมครับของฝากไม่ต้องไปหิ้วจากข้างในให้เมื่อยมือนะครับผมพูดอย่างนี้ครับ อร่อย นี่พยายามท่านจะดมดม
และตรงจุดที่บริเวณเพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ ล่างสี่
เป็นบริเวณหน้าวัดพระ
ล่างสี่ปุ๊บแล้ว
รามนะคะจะมีไฟประดับอย่างสวยงามค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราให้ดู
ขนมจีนมีน้ำยาป่าน้ำยากะทิ
เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยาก
อร่อย
ล่องเรือก็มีเรือบริการด้วยนะคะ ตรงนี้ติดกับบริเวณถนนกินเส้นค่ะ เดี๋ยวเราเดิน ชมกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ บริเวณหน้าวัดพระรามนะคะ ตรงนี้ค่ะ ไฟที่ประดับเป็นรูปเรือสวยงามมากค่ะ ค่ะ เราให้ดูใกล้ๆกัน ค่ะ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ ตรงบริเวณถนนกินเส้นนะคะ เดินต่อไป เดี๋ยวพาไปดูไฟกันต่อค่ะ ค่ะ มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ คนเยอะมากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือทุกร้านเต็มหมด และเข้ามาบริเวณจุดนี้เราก็เข้ามาตรงลานวัฒนธรรมนะคะ ตรงลานวัฒนธรรมก็จะมีของขายค่ะ แล้วก็มีการแสดงค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ใช้
มีปืนใหญ่ให้ชมด้วย
ดาบนะครับ
และบริเวณจุดนี้ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาก็จะมาถ่ายรูปเพื่อดูไฟกันนะคะ มีดอกไม้ประดับจัดไว้ให้ผู้คนที่มามา ถ่ายรูปกันนะคะ ค่ะ เป็นจุดหนึ่งที่ใช้สำหรับเช็คอินด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เดินเข้ามาตรงบริเวณที่มีไฟเยอะๆตรงนี้ตรงเป็นอนุสรณ์สมเด็จของพระเจ้าอู่ทองนะคะ จะประดับไฟเยอะมากค่ะ บริเวณตรงนี้เดี๋ยวตามคุณจินไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ สวยงามไหมคะไฟ งานยอยศยิ่งฟ้าเป็นงานที่ประดับไฟสวยที่สุดนะคะ เป็นงานประจำปีของจังหวัดอยุธยานะคะ และก็จะเดินไกลมากเลยค่ะ ทั่วทั้ง ในเมืองของอยุธยาบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ จะประดับไฟทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ เป็นงานที่ใหญ่มากเลยนะคะ ตรงที่ประดับไฟบริเวณนี้ที่เพื่อนๆมองเห็นกันนะคะ จะเป็นบริเวณบึงพระรามนะคะ ไฟเป็นรูปเรือนะคะ มองไปไกลๆที่เห็นแสงไฟอยู่ไกลๆจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ แต่เราจะพาเดินไปชมกันนะคะ แต่ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆตาม ถนนก่อนนะคะ เดินเพื่อที่ชมไฟสวยๆกันนะคะ บริเวณงานทั้งสองข้างทางจะเป็นร้านขายของ ทั้งตลอดทั้งงานเลยนะคะ ตลอดข้างทางเลยนะคะ เดินชมกันไปเรื่อยๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินชอบเที่ยวแล้วก็ชอบ เดินดูไฟเวลากลางคืนนะคะ เหมาะที่จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายรูปกับไฟสวยๆค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เดินมาถึงบริเวณนี้ ซึ่ง ซึ่งก็เป็นเหมือนจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าประดับไฟสวยงามมากค่ะ ตรงนี้แล้วก็ประดับไฟเยอะด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูไฟใกล้กันเลยนะคะ
รู้สึกบางท่านบางรายครับ ทำงานในโรงงานครับ ทำงานในบริษัท ก็จะโดนครับละอองฝุ่นละอองเคมี
ดูหันมามองด้วยเดี๋ยวก็หลงกัน
สมุนไพรสูตรมัสสัง สังเกตดูครับ ตามร้านสปาใหญ่ๆ ที่เขารับนวดรักษาแก้อาการปวด อาการเมื่อย การเส้นมันยึดครับเส้นมันตึงตามร่างกาย
ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวนะคะ งานมรดกโลกจัดขึ้น มีถึงวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยังมาได้แล้วก็ยังมาทันอยู่นะคะ อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะ มาถึงบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นซุ้มไฟนะคะ ค่ะ ก่อนกลับเราก็เดินมาไหว้พระหลวงพ่อมงคลบพิตรก่อนนะคะ ก่อนจะถึงบริเวณวัดก็จะมีการแสดงลิเกด้วยนะคะ ใครสนใจมาชมได้นะคะ ค่ะ บริเวณวัดก็มีประดับไฟสวยงามนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปงานมรดกโลกแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะคะ แล้วอย่าลืมติด สับตะไคร้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ